ขอต้อนรับคุณเข้าสู่โรงแรมคิตตี้แคทครับ เออไหนเธอบอกว่าเธอจะพาฉันมาร้านอาหารไง นี่มันโรงแรม นี่มันรีสอร์ท เออเออฉันขอโทษ ฉันรู้สึกดีใจมากเลยเย้ฉันขอขึ้นไปดูห้องนายคิตตี้แคท ห้องน่ารักจังเลยแต่ว่ามัน มันเป็นเตียงเดียว แล้วนั่นอะไร เฮ้ย ฉันชอบนอนอย่างนั้น เออฉันก็เลยดูต่ำต้อย ช่างเถอะเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจัดการเราไปข้างล่างใหม่ดีกว่า เอาล่ะข้างบนสวยมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า ฉันขออืม สั่งเลยไหมอ่ะ อืม จะมาบริการถึงบ้านใช่ไหม ใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งให้ครับ ไปแจ้งทางร้านครับ อืมอืมไม่ใช่ว่านายหลอกเราเพื่อเอาตังค์นะ อ้าวเธอนั่งเก้าอี้ได้หรือเปล่าล่ะ ว้าว บราวนี่นายนั่งเก้าอี้ได้ไหม โอ้ได้แล้วได้แล้ว งั้นเดี๋ยวคุณจะสั่งอะไรฉันขอสั่งสปาเกตตี้ค่ะ เออสปาเกตตี้ไม่มีไขมันนะ โอเคครับ เออแล้วคุณผู้ชายอะไรครับ ขอเอาเป็นซาลาเปากับเบนโตะหนึ่งที่ครับ เออ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปสั่งให้นะ เอ่อสปาเกตตี้ได้แล้วครับ โอ้ขอบคุณมากเอามาที่โต๊ะได้เลยนะ เออซาลาเปากับเบนโตะได้แล้วครับ โอ้ อืมเอามาเอาบนโต๊ะได้เลยนะ เอ่มเบลล่าเธอไม่คิดว่าของเธอจะใหญ่ไปหน่อยเหรอ เออมันไม่มันไม่เยอะมากนะ ฉันก็กินได้หมดแหละเออ เดี๋ยวซาลาเปาเดี๋ยวผมค่อยวางให้นะครับ ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ อ๋ออิ่มท้องจังเลยอ่ะ โอ้ยนี่มันก็มืดแล้ว นี่มันก็มืดแล้วนะ เข้าห้องกันเถอะนะ โอเค ขึ้นไปดูห้องนะ ฉันบอกแล้วว่าห้องมันดูแปลกๆปรึ้มๆนะ ก็จริงนะ ผมขอโทษผมจองห้องเล็กอะ โอเค แล้วคุณจะนอนที่ไหนอ่ะ ผมก็นอนที่ของผมไง คุณก็นอนที่ของคุณ แล้วที่ของฉันกับที่ของเธอมันไหนล่ะ มันแยกกันได้ไหมล่ะ เออ ทำไมเธอไม่ไปนอนที่ที่เธอนอนประจำเวลาที่บ้านล่ะ ฉันจะนอนบนเตียง อะไรของเขาเนาะ ก็ได้ ฉันนอนตรงนี้ก็ได้ เมื่อถึงเช้า โอ้อีแต่นี่ยังไม่ตื่น ฉันลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้ยโอเค มาแล้ว เขาบอกว่าให้เตะตรงนี้เหรอ มาแล้วครับผมมาทันใจ และผมคือคิตตี้แคท เอาละค่ะ ฉันขอสั่งข้าวเช้าหนึ่งที่พอนะคะ วันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วฉันจะไปละ เอ่มคุณชายล่ะเขาเขาไปก่อนละค่ะ โอเคครับ เอาเป็นนี่ไหมครับ เดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ได้แล้วครับอ๋อขอบคุณมาก โอเค ฉันไปแล้ว ลาก่อน บ๊ายบายคิตตี้แคท อย่าลืมดูคุณชาย สงสัยเราจะคบคนไม่ดีเข้าแล้วสิ แย่จังเลย ฉันเคยคิดว่าเขาคือคนสำคัญ ฉันเคยคิดว่าเขาคือคนที่ดีมากพอที่จะดูแลฉันและรักฉันไปตลอด ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อยที่ฉันต้องการ ทำตัวดีๆให้แล้วไม่เอาก็ยังจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ฉันก็รับไม่ได้เหมือนกัน ฉันว่ามันผิดไปแล้ว ฉันคิดว่ามันผิด คิดคิดว่ามันผิด ผิดที่เธอคนเดียวไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะ ผิดที่เขานี่แหละ ฉันไม่ผิดนะ ฉันไม่ผิด นอนดีกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อย และในฝ่ายของแบล็ค อืม อืม ฮะ เบลล่า เบล ถึงถึงถึง เบลล่า ดูข้างหน้า นี่คุณเอาเบลล่าผมไปใช่ไหมเอาเบลล่าคุณมาขึ้นมา เบลล่าเขาไปนานแล้วครับ ไม่ เบลล่าฉันโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่รับคำขอโทษเธอเลยหรอกนะ ดูสินะฉันเป็นนางเกียรติ แล้วดูบ้านจริงของ และดูบ้านจริงของฉัน <laughs> ต่างกัน หรือละ ไม่ เรื่องร้ายของบ้า